ประพฤติดี กีฬาดี สามัคคี มีวินัย ใฝ่ศึกษา ปัญญาโลกัสมิปัจโชโต ปัญญาเป็นแสงสว่างในโลก โรงเรียนคูเมืองวิทยาคม เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่1ถึง6มีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 70 คน บริหารงานโดยนายวรากรเสนามาศผู้อำนวยการโรงเรียนคูเมืองวิทยาคม ในภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2565 มีนักเรียนจำนวน 1,188 คน แบ่งเป็นระดับมัธยมศึกษาตอนต้น 739 คน จำนวน 21 ห้องเรียน และระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย 449 คน จำนวน 13 ห้องเรียน รวม 34 ห้องเรียน วิสัยทัศน์ของโรงเรียน บริหารจัดการศึกษาให้นักเรียนเป็นคนดีมีความสุข โรงเรียนคูเมืองวิทยาคม ได้กำหนดกรอบทิศทางในการบริหารจัดการและการพัฒนาคุณภาพองค์กร ภายใต้แนวคิด Happiness Model โดยมีจุดเน้นในการพัฒนาบุคลากรสู่มืออาชีพ H Human Resource Development การจัดกิจกรรมที่หลากหลายเพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียน A Activity การสร้างเครือข่ายที่เข้มแข็ง P Partnership การมีส่วนร่วมของทุกคนทุกภาคส่วน P Participate การสร้างนวัตกรรมและนวัตกร I Innovation ชีวีวิถีใหม่รักสุขภาพและรับผิดชอบต่อสังคม N New Normal การสร้างบรรยากาศแห่งการเรียนรู้ E Environment น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงและขับเคลื่อนพระบรมราโชบายด้านการศึกษา ในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวสู่การปฏิบัติ Sufficiency การแลกเปลี่ยนเรียนรู้และเผยแพร่ผลงาน S Share ตามแนวนโยบายไม่มีเด็กคนใดถูกทอดทิ้งไว้ข้างหลัง No Child Left Behind โรงเรียนคูเมืองวิทยาคมได้บริหารจัดการสถานศึกษาตามกรอบงาน 4 มาตรฐานดังนี้ มาตรฐานที่ 1 ด้านวิชาการ โรงเรียนคูเมืองวิทยาคมได้น้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษา ในหลวงรัชกาลที่ 10 และหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่การปฏิบัติในสถานศึกษา โดยดำเนินโครงการโคกหนองนาพหุปัญญาแบบคูเมืองวิทยาคม จัดกิจกรรมดำนาวันแม่ เก็บเกี่ยววันพ่อ และนำนโยบาย No Child Left Behind ไม่มีเด็กคนใดถูกทอดทิ้งไว้ข้างหลังลงสู่การปฏิบัติ โดยการบริหารจัดการหลักสูตรอย่างเป็นระบบ กำหนดโครงการและจัดกิจกรรมที่มุ่งเน้นการส่งเสริมศักยภาพของผู้เรียนตามความถนัดความสนใจ และความแตกต่างระหว่างบุคคล เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ จัดกระบวนการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning บริหารจัดการชั้นเรียนเชิงบวก ส่งเสริมให้ครูผลิตจัดหาพัฒนาสื่อ โดยการอบรมเชิงปฏิบัติการการสร้างคลิปวิดีโอเพื่อการศึกษาด้วยโปรแกรม Wondershare Filmora X สร้างเครือข่ายโซเชียล เช่น Google App Meet Zoom WebEx Line และ Facebook จัดสอบคัดกรองความสามารถในการอ่านและการเขียนนักเรียนทุกระดับชั้น จัดงานสัปดาห์ห้องสมุด ส่งเสริมนิสัยรักการอ่าน บูรณาการ 8 กลุ่มสาระการเรียนรู้ กิจกรรมวันสุนทรภู่และวันภาษาไทยแห่งชาติ ค่ายภาษาไทยส่งเสริมนิสัยรักการอ่าน ค่ายคณิตศาสตร์ แมทช์แคมป์ กิจกรรมวันระพีอาเซียน โครงการทัศนศึกษาแหล่งเรียนรู้ประวัติศาสตร์สู่กระบวนทัศน์พลเมืองโลก ณ คำชะโนด วังนาคิน และพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติบ้านเชียงจังหวัดอุดรธานี งานสัปดาห์วันวิทยาศาสตร์ กิจกรรมพัฒนาทักษะความสามารถทางวิทยาศาสตร์ การประดิษฐ์จรวดขวดน้ำ ค่ายวิทยาศาสตร์ทางทะเลและการอนุรักษ์จังหวัดชลบุรี กิจกรรมบ้านรหัส ส่งเสริมกระบวนการวิจัยเพื่อพัฒนาระบบการวัดและประเมินผล นิเทศกำกับติดตามการดำเนินงานอย่างเป็นระบบและมีประสิทธิภาพ พัฒนาระบบประกันคุณภาพภายใน ส่งเสริมระบบการแนะแนวและการจัดการเรียนรวมที่มีประสิทธิภาพ มีระบบสำรวจวัดแววความสามารถพิเศษนักเรียนด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ และจัดการศึกษาเพื่อตอบสนองความต้องการของผู้เรียนทุกด้าน มาตรฐานที่ 2 ด้านงบประมาณ โรงเรียนคูเมืองวิทยาคมได้จัดทำแผนพัฒนาการศึกษาและแผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณ เพื่อให้โครงการและกิจกรรมมีการใช้จ่ายเงินไปตามแผน ทบทวนแผนงาน จัดทำหลักฐานทะเบียนคุมใบเสร็จรับเงิน หลักฐานการเบิกจ่าย สมุดเงินสด ทะเบียนคุมรายรับรายจ่าย บันทึกรายการรับจ่ายครบถ้วนถูกต้องและเป็นปัจจุบัน ควบคุมและตรวจสอบระบบทางการเงิน ทางด้านรับเงินและจ่ายเงินจากผู้มีอำนาจตามระเบียบและกฎหมายกำหนด บริหารพัสดุและสินทรัพย์ การจัดซื้อจัดจ้างหนังสือเรียนถูกต้องตามระเบียบทุกขั้นตอน การจัดทำบัญชีพัสดุและทะเบียนคุมทรัพย์สิน และแต่งตั้งคณะกรรมการตรวจสอบพัสดุประจำปีและรายงานผลการตรวจสอบตามระเบียบ จัดอบรมเพื่อพัฒนาบุคลากรทุกคนให้มีความรู้ความเข้าใจในด้านงานงบประมาณ โดยวิทยากรจากหน่วยตรวจสอบภายในของเขตพื้นที่การศึกษา และศึกษาดูงานด้านการบริหารพัสดุและสินทรัพย์ของโรงเรียนพุทธไธสง มาตรฐานที่ 3 ด้านการบริหารงานบุคคล โรงเรียนคูเมืองวิทยาคมบริหารจัดการด้านบุคลากร โดยยึดหลักความถูกต้องตามกฎหมายเป็นปัจจุบัน มีข้อมูลสารสนเทศบุคลากร นำมาวิเคราะห์วางแผนอัตรากำลัง บุคลากรมีภาระงานตามหลักเกณฑ์ที่กคศ.กำหนด มีข้อตกลงและติดตามการปฏิบัติงานตามข้อตกลงในการพัฒนางานอย่างเป็นรูปธรรม ส่งเสริมและพัฒนาบุคลากร โดยจัดทำโครงสร้างและมาตรฐานการปฏิบัติงาน ครูมีแผนพัฒนาตนเองรายบุคคลและรายงานสรุปผลการปฏิบัติงาน100%เสริมสร้างขวัญกำลังใจแก่บุคลากรในโครงการพัฒนาบุคลากร และการยกย่องเชิดชูเกียรติทำให้บุคลากรมีความรักและผูกพันในสถานศึกษา มาตรฐานที่ 4 ด้านงานบริหารทั่วไป โรงเรียนคูเมืองวิทยาคมสร้างพื้นที่ปลอดภัย ได้คุณภาพตามมาตรฐาน พัฒนาระบบและเครือข่ายข้อมูลสารสนเทศและระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง ดูแลและพัฒนาอาคารสถานที่และสภาพแวดล้อมให้น่าอยู่ น่าดู น่าเรียน ติดตั้งกล้องวงจรปิด 16 จุด เพื่อรักษาความปลอดภัยทุกด้าน จัดอบรมนักเรียนใหม่มีใบขับขี่ในโครงการขับขี่ปลอดภัย อบรมนักเรียนแกนนำในโครงการสถานศึกษาปลอดภัย กิจกรรมวันต่อต้านยาเสพติดโลก โครงการจิตอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ KMU Big Cleaning Day งานอนามัยโรงเรียนร่วมกับ Mobile Lab จัดกิจกรรมให้บริการตรวจสุขภาพและสมรรถภาพนักเรียนทุกคน เพื่อส่งเสริมและพัฒนาให้ผู้เรียนมีสุขภาวะที่ดี โรงเรียนมีมาตรฐานการควบคุมภายในที่เป็นปัจจุบันและถูกต้อง ส่งเสริมระบบการดูแลช่วยเหลือและการคุ้มครองนักเรียน และสนับสนุนทุนการศึกษาแก่นักเรียนอย่างต่อเนื่อง ด้านรางวัลความภาคภูมิใจและวิธีปฏิบัติที่ดี Best Practice ของสถานศึกษา ผลงานของโรงเรียนคูเมืองวิทยาคมปีพุทธศักราช 2565 โล่และประกาศเกียรติคุณเป็นโรงเรียนวิถีพุทธชั้นนำรุ่นที่ 12 รางวัลยอดเยี่ยมอันดับ 3 การคัดเลือกสถานศึกษาเพื่อรับรางวัลระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน โรงเรียนขนาดใหญ่ประจำปี 2565 ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาบุรีรัมย์ รางวัลชนะเลิศเหรียญทองด้านโอกาสและความเสมอภาคทางการศึกษา สถานศึกษาขนาดใหญ่ ในการประกวดคัดเลือกระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ทั้งในระดับเขตพื้นที่การศึกษา และระดับกลุ่มพื้นที่การศึกษาประจำเขตตรวจราชการที่ 13 รางวัลเหรียญทองด้านความปลอดภัย ในการประกวดคัดเลือกสถานศึกษาปลอดภัยระดับเขตพื้นที่การศึกษา ประจำเขตตรวจราชการที่ 13 เกียรติบัตรดีเด่นสถานศึกษาปลอดภัยประจำปี 2565 เป็นปีที่ 1 จากกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน รางวัลเหรียญทองสถานศึกษาปลอดภัยประเภทมัธยมศึกษาขนาดกลาง ด้านบริหารจัดการ รางวัลทรงคุณค่าสพท.โอเบกอวอร์ดครั้งที่ 11 ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ผลงานของผู้บริหารและครู นายวรากรเสนามาศได้รับโล่ผู้อำนวยการสถานศึกษาที่มีผลงานดีเด่น จากสมาคมผู้บริหารโรงเรียนมัธยมศึกษาแห่งประเทศไทย นางพรทิพย์เอี่ยมมาลา ได้รับรางวัลชนะเลิศเหรียญทอง รองผู้อำนวยการสถานศึกษายอดเยี่ยม ประเภทมัธยมศึกษาขนาดกลาง ด้านบริหารจัดการ รางวัลทรงคุณค่าสพทโอเบกอวอร์ดครั้งที่ 11 ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ นายปรีชาผ่องสนามได้รับรางวัลรองผู้อำนวยการสถานศึกษาดีเด่น จากสมาคมผู้บริหารโรงเรียนมัธยมศึกษาจังหวัดบุรีรัมย์ นายเกษมทึมกระโทก ได้รับรางวัลเหรียญทองด้านคุณภาพการจัดการศึกษา สถานศึกษาขนาดใหญ่ ในการประกวดคัดเลือกคลิปวิดีโอการจัดการเรียนการสอนของครู ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ระดับเขตพื้นที่การศึกษา และระดับกลุ่มพื้นที่การศึกษาประจำเขตตรวจราชการที่ 13 ผลงานของนักเรียน ได้รับรางวัลการแข่งขันกีฬานักเรียนนักศึกษาแห่งชาติประจำปี 2565 คัดเลือกตัวแทนจังหวัดบุรีรัมย์เพื่อเป็นตัวแทนไประดับภาคดังนี้ กีฬาเปตอง รางวัลชนะเลิศประเภทหญิงคู่ เป็นตัวแทนไประดับภาคที่จังหวัดสุรินทร์ รางวัลรองชนะเลิศอันดับ1ประเภทหญิงเดี่ยวและประเภททีมชาย รางวัลรองชนะเลิศอันดับ2ประเภทชายคู่ กีฬาบาสเกตบอลได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ2งานสภานักเรียนได้รับรางวัลชนะเลิศการประกวดสื่อสะท้อนความเสี่ยงในพื้นที่ ในผลงานปื้อจำปลอก และได้รับการคัดเลือกให้เข้าร่วมค่ายกิจกรรมและการแถลงข่าวของสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ สสส. ค่ายเยาวชนยังสุขยังไม่เสี่ยง ภายใต้โครงการ สานพลังเยาวชนอีสานห่างไกลปัจจัยเสี่ยง ณ โรงแรมมาวานี จังหวัดขอนแก่น ทั้งนี้ช่วงมีดีมีอวด โรงเรียนคูเมืองวิทยาคมยังได้เป็นตัวแทนนำเสนอผลงานคลิป TikTok และบทเรียนการขยายผลจากการเข้าร่วมค่ายในครั้งนี้ด้วย โรงเรียนคูเมืองวิทยาคม มีความมุ่งมั่นในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ยกระดับคุณภาพผู้เรียนตามมาตรฐานการศึกษา เพื่อพัฒนาผู้เรียนสู่เป้าหมายเป็นคนดีมีความสุข และประสบความสำเร็จในชีวิตต่อไป